ลับมาบ้าน 9 วันค่ะ ได้เวลากลับไปทำงานที่อยุธยาต่อแล้วค่ะ บ้านเราอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้พ่อใหญ่บอกว่าอยากกลับแต่เช้า เราก็ตื่น6โมงค่ะ ตอนนี้ประมาณ6โมงกว่าแล้วค่ะ อาบน้ำแต่งตัวค่ะ แล้วก็มาเก็บของใส่ตู้เสื้อผ้าค่ะ เวลาเรามาบ้านนะคะ เสื้อผ้าเราจะนำมาแค่ชุด2ชุดก็พอค่ะ เพราะว่าในตู้นั้นก็โอ้โห ใส่ไปเหอะค่ะ <laughs> บอกกับพ่อใหญ่ว่าไม่มีเสื้อผ้าจะใส่พ่อใหญ่นี่สายหัวเลยค่ะ เห็นเต็มตู้อย่างนี้บางทีก็ใส่ไม่ได้ทุกตัวหรอกค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ขยายไซส์เยอะค่ะ บางตัวก็ใส่ไม่ได้ค่ะ แต่ก็เก็บใส่ตู้ไว้นะคะ ถ้าจะทิ้งก็เสียดายค่ะเผื่อตัวเองจะกลับมาใส่ได้ คิดอย่างนี้ 4-5 ปีแล้วค่ะ แต่ก็ไม่มีแนวโน้มว่าจะใส่ได้สักที <laughs> ก็เก็บยัดๆไว้ในตู้แหละค่ะ พอเราทำตู้เสื้อผ้าเสร็จแล้วก็เข้ามาข้างในค่ะ มาเก็บที่นอนต่างๆค่ะ ตู้นี้นะคะจะเป็นตู้ที่ไว้สำหรับเก็บเครื่องนอนต่างๆค่ะ ตู้ข้างนอกเป็นตู้สำหรับเก็บเสื้อผ้าค่ะ ถ้าเรารู้ว่าเราจะกลับเราจะเตรียมซักเสื้อผ้าไว้เลยค่ะ ส่วนเสื้อที่เราใส่วันก่อนจะกลับก็จะเป็นเสื้อที่เราจะใส่แล้วนำมาซักที่ห้องค่ะ เพราะว่าเคยเก็บไว้แล้วให้แม่ซักให้พอกลับไปบ้านเสื้อผ้าหาไม่เจอค่ะ ไม่รู้แม่เอาไปไว้ไหนค่ะ เราก็เลยต้องใช้วิธีนี้ค่ะ ซักที่ว่าจะเอาไว้บ้านให้หมด แล้วก็ใส่เสื้อที่ว่าจะกลับมาซักนี่ค่ะ ส่วนผ้าขนหนูก็คือเหลือผืนเดียวค่ะก่อนกลับค่ะ เพราะว่าที่เหลือเราก็ซักหมดแล้วค่ะผึ่งไว้ค่ะ เวลานั้นก็ให้แม่เก็บไว้ให้ในห้องค่ะ ถ้าเป็นผ้าขนหนูผืนเดียวกลับมาก็จะเจออยู่ค่ะ แต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าฝากให้แม่ซักนี่กลับมาหาไม่เคยเจอเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาปัดกวาดเช็ดถูห้องให้เรียบร้อยค่ะ ห้องคิตตี้เพชรบูรณ์ห้องน้อยๆของเราค่ะ ปัดกวาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เวลามาก็ดีใจค่ะ พอเวลารู้ว่าจะต้องกลับก็รู้สึกใจหายค่ะ บ้านหลังน้อยๆของเราค่ะ บ้านไม่ได้สวยหรู บ้านไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรมากมาย บ้านโล่งๆ แต่ทุกครั้งที่เรากลับมา เราก็รู้สึกมีความสุขค่ะ ทุกครั้งที่เรากลับมาบ้านแค่ได้เห็นหน้าพ่อแม่พี่น้องเราก็จะมีความสุข รู้สึกอบอุ่น ไม่อยากกลับเลยค่ะ แต่ทำยังไงได้ล่ะคะ ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปค่ะ ยังไงเราก็ต้องกลับค่ะ บ้านหลังน้อยๆของเราค่ะ บางครั้งเราก็อยากได้บ้านหลังใหญ่ๆนะ แต่ว่าเงินในกระเป๋าเราไม่มีค่ะ <laughs> อย่างนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าการรู้ตัวว่าเรามีเท่าไหร่แล้วไม่ทำตัวฟุ่มเฟือยจนเกินไป บางครั้งไม่จำเป็นต้องมีบ้านสวยหรูแค่มีบ้านมีครอบครัวที่อบอุ่นแค่นั้นเราก็มีความสุขแล้วค่ะ
ไปเปล่า
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว
แม่ถามอยู่ค่ะ แม่อยากให้ทานข้าวเช้าไปก่อนค่ะ แต่เราบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเราไม่ทานข้าวเช้าหรอกทานข้าวเช้าไปแล้วทีนี้เวลานั้นก็คอยแวะเข้าแต่ห้องน้ำเวลาไปไหนอุ่นอวยเข้าแต่ห้องน้ำค่ะ แม่ก็เลยห่อข้าวเหนียวแล้วก็ผัดกะเพราหนูไปให้ค่ะห่อทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าเลยค่ะเผื่อลูกหิวกลางทางค่ะนี่แหละค่ะ พ่อแม่ค่ะยังไงมีอะไรก็ขนให้ลูกหมดค่ะ ไปไหนก็เตรียมพร้อมให้ลูกเสมอค่ะบ๊ายบายปีใหม่ปีหน้าเจอกันใหม่นะคะกลับบ้านปีละครั้งค่ะเต่าบาร์โค้ดก็มาส่งค่ะ <laughs> เป็นยังไงคะตัวป่วนของเรา Go to อยุธยาค่ะ